ครับ วันนี้อาจารย์โจจะมาแนะนำเครื่องรางของขลัง ที่เป็นที่นิยมและก็เป็นเครื่องรางที่ป้องกันคุณไสยและก็สิ่งอัปมงคล คุณไสย คุณคน คุณผี ทั้งยังเกิดเมตตามหานิยม ทำมาค้าขาย อีกทั้งยังสามารถที่จะป้องกันสัตว์มีพิษ สัตว์เขี้ยวงาต่างๆนะครับ ก็คือเบี้ยแก้นะครับ เบี้ยแก้นี้ก็เป็นเครื่องรางอีกเครื่องรางหนึ่งนะครับ ที่ทางเกจิอาจารย์ครูบาอาจารย์ในอดีต ท่านได้นำเบี้ยจันทน์นะครับ ที่มีฟันครบ 32 ซี่ นำมาสร้างเบี้ยแก้นะครับ ซึ่งตำรับตำราก็แล้วแต่ทางแต่ละสำนักนะครับ แต่หลักๆแล้วนะครับ ในการที่จะสร้างเบี้ยแก้ วัสดุที่จะนำมาก็จะมีหอยนะครับ แล้วก็ปรอทนะครับ ซึ่งแต่ก่อนทางครูบาอาจารย์ที่สร้างเบี้ยแก้ก็จะนำไข่เน่านะครับ ไปดักปรอทตามน้ำค่ำนะครับ น้ำคำต่างๆเนาะ ถ้าภาษาอีสานน้ำค่ำนะครับผม ก็จะได้เบี้ย ก็จะได้ปรอทมา ปรอทดิบมา แล้วก็จะนำมาผ่านพิธี ผ่านขั้นตอนตามตำราในการที่จะขจัดพิษของเบี้ยแก้นะครับ เพื่อจะได้ปรอทมา เพื่อนำมาบรรจุในเบี้ยแก้นะครับ แล้วก็ปลุกเสกตามตำราต่อไปนะครับ วันนี้นะครับทางจารย์โจก็ได้มาแนะนำนะครับ วัตถุมงคลที่จารย์โจมีนะครับ ในเรื่องของเบี้ยแก้นะครับ ก็เป็นเบี้ยแก้อีกสำนักหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ และก็เป็นที่ต้องการนะครับ ของผู้ที่มีความนิยมชมชอบนะครับ ในเรื่องของเครื่องรางของขลังนะครับ เป็นเบี้ยแก้สำนักวัดกลางบางแก้วนะครับ ซึ่งหลวงปู่บุญนะครับ เป็นต้นตำรับในการทำเบี้ยแก้นะครับ แล้วก็มีหลวงปู่เพิ่มนะครับ แล้วก็หลวงปู่เจือนะครับ พระอาจารย์สัญญานะครับ ซึ่งวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังที่ผมมาให้ท่านได้รับชมนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องรางของหลวงปู่เจือนะครับ วัดกลางบางแก้ว เป็นเบี้ยแก้นะครับ สามห่วงนะครับ ซึ่งก็มีน้ำหนักประมาณ 1 บาทนะครับ น้ำหนักพอสมควร เพราะว่า มีการบรรจุประหลอด1 บาทนะครับ แล้วก็ หุ้มด้วยตะกั่วนะครับ แล้วก็ถักด้วยเชือกลงรัก แล้วก็มีห่วงด้วยนะครับ นี่ครับก็เคยผ่านการใช้มาพอสมควร เพราะว่าเคยเลี่ยมแขวนตรงเอวนะครับ ซึ่งเบี้ยแก้นี้ก็มีพุทธคุณในเรื่องของแก้นะครับ ชื่อก็ เป็นชื่อโดยตรงอยู่แล้วว่าเบี้ยแก้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ทางคนนิยมชมชอบในของเบี้ยแก้นะครับนี่ครับผมแต่น้ำหนักจะหนักนิดนึงนะครับ คือแก้อาถรรพ์แก้สิ่งอัปมงคลนะครับ แก้ของอาถรรพ์ต่างๆนะครับพวกเป็นคุณไสยนะครับ สามารถที่จะอาราธนา ทำน้ำมนต์ขจัดปัดเผานะครับ ซึ่งก็ การใช้ต่างๆก็จะ มีดูในเน็ตนะครับ ผมก็ไม่ได้นำมาให้ท่านได้รับ ชมนะครับ เพราะว่า ก็ต้องดูแต่ละสำนักนะครับ วิธีการใช้นะครับ ส่วนมากก็จะมีคาถากำกับด้วยนะครับ ว่าจะใช้ในทางเมตตาค้าขายป้องกัน คุณไสยต่างๆ ก็จะมีคาถากำกับนะครับ แล้วก็อาราธนาทำน้ำมนต์นะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะพกติดตัวหรือแขวนตรงเอวได้นะครับ เป็นพุทธคุณอเนกอนันต์108นะครับ เพราะว่า เบี้ยแก้วก็เป็นเครื่องรางแบบว่าเป็นเสือซ่อนเล็บนะครับ เขาเรียกว่าเป็นเสือซ่อนเล็บนะครับ เพราะว่า สามารถที่จะป้องกันคุณไสยป้องกันสิ่งต่างๆได้นะครับทั้งยังคุ้มครองดลบันดาลให้ทำมาค้าขายนะครับ เมตตามหานิยมนะครับ ซึ่งก็เป็นเครื่องรางที่มีพุทธคุณครบทุกด้านนะครับ วันนี้จารย์โจก็เลยมาแนะนำนะครับ ซึ่งทางสำนักวัดกลางบางแก้วนะครับ ถ้าเป็นของหลวงปู่บุญราคาก็จะเป็นหลักหมื่นหลักแสนเนาะครับ ถ้าเป็นเบี้ยแก้ แล้วก็อีกอย่างก็เสี่ยงในเรื่องของ ของปลอมของเก๊เลียนแบบนะครับ สำหรับหลวงปู่เจือก็ยังเป็นพอที่จะหาได้นะครับ เป็นวัตถุมงคลรุ่นหลังๆนะครับ ก็เป็นท่านก็สร้างตามตำรับตำราของวัดกลางบางแก้วนะครับหลวงปู่บุญนะครับผม นี่ครับก็เป็นเบี้ยแก้อีก สำนักหนึ่งนะครับที่ สามารถที่จะนำมาติดตัวได้นะครับ เพราะว่าสร้างตามตำราการสร้างเบี้ยแก้จริง ๆนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นเบี้ยแก้ของหลวงปู่ตีนะครับนี่ครับ วัดหูช้างนะครับ จังหวัดน่าจะอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับผมท่านก็ได้สร้าง เบี้ยแก้นะครับ ตามตำรับตำราของหลวงปู่กีวัดหูช้างนะครับ ท่านก็สร้างทั้งปลัดนะครับ ตะกรุดเบี้ยแก้มีดหมอต่างๆนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็เป็นที่นิยมนะครับ ศรัทธาของผู้ที่ชื่นชมในเรื่องของเครื่องรางของขลังนะครับ ต่อไปก็อาจจะหายากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าท่านก็สร้าง ตามตำราของครูบาอาจารย์ของท่านนะครับ นี่ก็มีการลงอักขระ เลขยันต์นะครับนี่ครับผม แล้วก็จานมือด้วยนะครับ จานมือด้วยนะครับนี่ แต่ว่าไม่ได้หุ้มด้วยเชือกนะครับ แต่ว่าถ้าเรานำมาใช้แล้วก็มาเลี่ยมพลาสติกนะครับ พอดีองค์นี้แตกนะครับ น่าจะแบบว่าแขวนแล้วก็ไปกระทบกับพื้นทำให้แตกว่าจะไปเลี่ยมใหม่อยู่นะครับนี่เพิ่งนำมาแขวนนะครับ ซึ่งก็เป็นองค์เล็กกระทัดรัดนะครับ ผู้หญิงก็แขวนได้นะครับ สามารถที่จะป้องกัน คุณไสยต่างๆ คุณมนต์นะครับ ป้องกันเสน่ห์ยาแฝดต่างๆนะครับ สิ่งอาถรรพ์ที่เขามาใส่นะครับ เบี้ยแก้ก็เป็นสิ่งที่เสือซ่อนเล็บนะครับ ควรมีไว้ติดตัวนะครับ ซึ่ง มีการบรรจุประหลอดด้วยนะครับ แต่ถัดมานะครับก็เป็นเบี้ยแก้ของทางสายอุบลนะครับนี่แต่ว่า นะครับเขย่าก็มีเสียง กรุบๆนะครับของหลวงปู่อ่องนะครับ วัดสิงหารนะครับ ท่านก็สร้างตามตำรับเบี้ยแก้ทางสายอุบลนะครับ ทางสายสำเร็จลุน ก็มีน้ำหนักเบานะครับ เพราะว่าไม่ได้หุ้มด้วยตะกั่วนะครับ เพียงแต่ว่าหุ้มด้วยทองแดง หรือทองเหลืองนะครับ ก็มีการ ปั๊มนะครับ ว่าจะเป็นหมายเลขแล้วก็โค้ดนะครับ ปู่อ่องนะครับผม ก็เป็นรุ่นที่น่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งของจังหวัดอุบลนะครับ ผมก็ได้นำมาเลี่ยมนานแล้วนะครับ ก็เลยมาแนะนำทางสายอุบลนะครับ แต่ราคาไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ ราคาก็ ยังพอที่จะหาได้นะครับเนาะผู้ที่นิยมชมชอบของเบี้ยแก้นะครับ มีทั้งเบี้ยแก้ของทางภาคกลางและก็ทางอีสานนะครับ สำหรับเบี้ยแก้นะครับ เบี้ยนี้ก็เป็นของไม่แน่ใจว่าของหลวงปู่กุลนะครับ แต่ว่าท่านได้ไม่ได้สร้างโดยการบรรจุประหลอดนะครับ แต่ว่าท่านได้นำเอาสิ่งมงคลต่างๆ บรรจุไว้ในเบี้ยแล้วก็ปลุกเสกนะครับ ก็จะมีการอุดด้วย น่าจะเป็นชันโลงนะครับอุดด้วยชันโลงแล้วก็จะมีตะกรุดนะครับ มีตะกรุดแล้วก็แผ่นทองแดงนะครับ มีจีวรมีสิ่งมงคลต่างๆ ก็เป็นเบี้ยแก้อีก ตำรับหนึ่งนะครับที่ไม่ได้บรรจุปลอดนะครับ แต่ว่าก็บรรจุสิ่งเป็นมงคลต่างๆนะครับ แล้วก็ปลูกเสกเน้นในการคุ้มครองป้องกันสิ่งอัปมงคล ป้องกันคุณไสยคุณผีคุณคน สิ่งชั่วร้ายที่เรามองไม่เห็นเสน่ห์ยาแฝกยาสางต่างๆ ก็สามารถที่จะนำมาติดตัวป้องกันหรืออาราธนาทำน้ำมนต์ได้นะครับสำหรับเบี้ยแก้ ซึ่งทางจันโจก็มี อยู่4เบี้ยนะครับเขาเรียกว่าน่าจะเป็นเบี้ยเนาะคำนามนี่ครับผม ก็เป็น สิ่งที่ได้สะสมมานะแต่ว่า ก็ไม่มีโอกาสได้สะสมของครูบาอาจารย์รุ่นเก่าเพราะว่ามีราคาสูงนะครับ วันนี้ทางจันโจก็เลยมาแนะนำนะครับ เบี้ยแก้เป็นวัตถุมงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่สามารถที่จะนำมาติดตัวในการคุ้มครองนะครับ ป้องกันเราจากสิ่งคุณไสยต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะเป็นแนวทางในการสะสมได้นะครับ ผู้ที่สะสมเครื่องรางของขลัง วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์นะครับ กดแชร์ ช่องจารย์โจนะครับเผื่อจะเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปวิดีโอ มาแนะนำเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ